พิมรี่พายขออภัยปมดราม่าไลฟ์ขายของพูดถึงกรณีรัสเซียยูเครนยันไม่ได้มีเจตนานำเอาความตายของเพื่อนมนุษย์มาล้อเล่นชี้เป็นคลิปเก่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์จากกรณีดราม่าระหว่างการไลฟ์ขายสินค้าของพิมรี่พายที่หยอดมุกการขายสินค้าเชื่อมโยงสงครามรัสเซียยูเครนว่าดิฉันเมียวลาดิมีร์ปูตินดิฉันจะบอกให้นะกองทัพเราเนี่ยกำลังจะบุกยูเครนนะบอกเลยนะว่าต้องการความช่วยเหลือจากคุณให้คุณเนี่ย ซี เอฟ ซะดีๆทั้งสามกลิ่นจะเอากลิ่นไหนก็ได้สักกลิ่นหนึ่งนะคะเมื่อเรารบชนะแล้วเราจะรีบส่งของให้ค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมเพจพิมรี่พายขายทุกอย่างของพิมรี่พายได้โพสต์ข้อความระบุว่าพิมขออนุญาตอธิบายเหตุการณ์ดราม่าที่เกิดขึ้นตอนนี้นะคะเรื่องราวตามเนื้อข่าวมีดังนี้ค่ะเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานับรวมแล้วจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็ สิบ วันพอดีวันนั้นพิมได้ทำการไลฟ์ขายของตามปกติในระหว่างไลฟ์บางช่วงบางตอนพิมได้นำเรื่องราวปัญหาระหว่างรัสเซียกับยูเครนมาพูดถึงซึ่งเหตุการณ์วันนั้นทั้งสองฝ่ายกำลังจะมีการเจรจากันพิมก็คิดว่าสถานการณ์จะคลี่คลายมาถึงวันนี้ผ่านมา สิบ วันแล้วต้องยอมรับว่าเหตุการณ์ของทั้งสองประเทศไปไกลและรุนแรงขึ้นอย่างมากแน่นอนว่าตัวพิมพ์เองไม่ได้มีเจตนานำเอาความตายของเพื่อนมนุษย์มาล้อเล่นแต่เรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อมีคนแคปเอาไลฟ์เมื่อ สิบ วันที่แล้วมาโพสต์ทำให้หลายๆคนเมื่ออ่านแล้วเกิดความไม่สบายใจซึ่งก็ต้องยอมรับจริงๆว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนปัจจุบันยอดผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆตัวพิมพ์เองก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นเช่นกันพิมพ์ต้องขออภัยอย่างยิ่งที่คำพูดของพิมพ์ทำให้กระทบกระเทือนจิตใจของทุกคนค่ะ